สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ Shop Channel ตื่นตากับสินค้า คุ้มค่าไม่ซ้ำใคร ชั่วโมงนี้อยู่กับแคสเมเปิลปานิสราคงสิทธิ์บ้านค่ะ ชั่วโมงนี้คุณผู้ชมคะเราอยู่กับจิวเวลรี่นะคะ จากแบรนด์ของไลลาจิวเวลรี่เป็นคอลเลคชันใหม่ กับ Super Star Value นะคะ ไปรับชมก่อนเลยว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างค่ะ ไอเทมแรกเลยค่ะ คุณผู้ดีไซน์เป็นดอกคาเมเลีย ด้านบนมีการฝังด้วยพลอยทับทิมแท้นะคะ ราคาสินค้า 139985 จากราคาเต็ม 7,000 บาท ราคาพิเศษนะคะ ช่วงนี้เหลือแค่ 4,390 บาทค่ะคุณผู้ชม ราคาดีมากๆเลยแล้วบอกก่อนนะว่าตอนนี้ทองคำทะลุ 50,000 แล้ว 50,650 ฉะนั้นใครสนใจรีบช็อปได้ทองขึ้นเนื้อเงินก็ขึ้นเช่นเดียวกันนะคะชั่วโมงนี้อยู่กับแคสเมเปิลคุณผู้ชม นอกจากอยู่แคสเมเปิลแล้ว เสียงที่ได้ยินข้างๆ คอยกำกับอยู่อะไรเป็น Shell Pearl อะไรเป็น Mother of Pearl นะคะ เราอยู่กับเจ้าของแบรนด์ขอต้อนรับพี่นุ่นค่ะ สวัสดีค่ะพี่นุ่น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
พี่นุ่นค่ะวันนี้คอลเลคชันใหม่จากไลลาจิวเวลรี่
ใช่
อันนี้เมเปิลลองใส่มาพี่นุ่นค่ะแหมเช็คราคาทองนี่
ตกใจไหม
แอปไม่ทำงานเลยนะ ตกใจเลยอะตอนนี้ดูก่อนคุณผู้ชมดูที่สร้อยคอเมเปิลก่อนเพราะว่าเพิ่มของไม่ได้นะคะ
<laughs> ตกใจไหม ค่ะ
เส้นที่ 1,690 บาท คือเส้นที่บอกว่าเหมือนแพลตินัมลายเกลียวนะคะ ลายนี้ 1,690 บาท พี่นุ่นเงินแท้นะ
เงินแท้
เงินแท้
เส้นหนา
1,690 บาท ปรับได้กี่ระดับคะพี่
ปรับได้3ระดับ 44 เอ้ย45 เซน 43 42
แล้วอันนี้เป็นสไตล์งานอิตาลีลายเกลียว
ลายเกลียวอิตาลีเลย
เห็นไหมคุณผู้ชมวันนี้คือเมเปิลใส่เสื้อลูกไม้มาเขาไม่เกี่ยวเสื้อเลย
คือเด่นมาก
ส่วนสีทองชุบทอง 24K มาให้ ราคา 1,890 บาท ตอนนี้เหลือ 9 เส้น แต่บอกก่อนนะ สีที่เหมือนแพลตินัมอันนี้เนี่ยเหลือ 6 เส้นละ ราคาต่างกัน 200 แล้วแต่ความชอบนะคะ ใส่เป็น layer แบบนี้ก็ได้ 2 ชั้น คุณผู้ชมซื้อ
ใช่
2 ชิ้นก็ยังแค่
แค่
3,000 นิดๆพร้อมส่งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พร้อมส่งค่ะ
แถมผ้าเช็ดจิวเวลรี่ให้ด้วยคุณผู้ชมมาดูต่างหูกันก่อน
ค่ะ
ไอเทมแรก Super Star Value ตัวเรือนนะคะเป็นงานเงินแท้ 925 แล้วก็มีการเคลือบ anti tarnish น้ำหนัก 0.24 กะรัตคือเดี๋ยวให้เมเปิลให้ดูนะ รายละเอียดของเสือคุณผู้ชมดูหู
อ่ะ
ดูสันดั้ง ดูการ milgrain รอบตา
ครบ แล้วเป็นอะไรที่น่ารักมาก
หนวด
แบบคือพอใส่กับนิ้วแล้วอ่ะ มันทำให้เราแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ จุดบกพร่องนิ้วเราจะไม่สวยยังไงอ่ะ แต่น้องเสือทำให้เราดูดีขึ้นมาได้
คือตอนนี้เทรนด์แฟชั่นเสื้อผ้าเสือก็มาแรง
ใช่
ไม่ว่าจะเป็น
ใช่แล้ว
fashionista ต่างประเทศคนดังนะคะ คนที่เป็นแบบว่าเขามีอิทธิพลด้านแฟชั่น
ค่ะ
ดาราเซเลบต่างๆ ก็นิยมใส่เสื้อผ้าลายเสือ เครื่องประดับลายเสือก็อินเทรนด์ไม่แพ้กัน
ใช่
2,800 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมดูความสวยงามผู้ชายผู้หญิงสามารถใส่ได้หมด
ค่ะ ใส่ได้หมดเลยแล้วจะบอกว่าตัวเรือนแน่นหนามาก 2,800 อะคุณผู้ชมแหวนปอกมีดณวันนี้ที่ทอง 50,000 กว่าบาทเนี้ยยังไม่ได้เลย
แหวนปอกมีดคือแหวนเรียบๆ
แหวนเรียบๆยังไม่ได้เลยใช่
2,800 บาทพี่นุ่นทำให้นะ 50-60 ราคาเท่ากันไม่คิดค่าเนื้อเงินเพิ่ม เคลือบกันหมองมาให้ผ้าเช็ดจิวมีให้ทับทิมแท้มากาไซก็เป็นพลอยแท้
ค่ะ
ราคาดีมากเลยคุณผู้ชมนะคะแล้วก็มีความหมายดีๆด้วยนะคะทับทิมก็คุณภาพสูงเห็นไหมไม่ติดดำ
ใช่ ไม่ติดดำ
นะคะแล้วก็ไม่มีฝ้าสีขาวสีไม่อ่อน
จริงๆ 2,800 พี่นุ่นตาเสือเป็นตาแมกกาไซก็ได้แต่อยากให้มันแบบเป็นเสือที่มีชีวิตชีวาแล้วคุณผู้ชมใครๆก็อยากมีอัญมณีอย่างทับทิม
อ่ะ พี่ซื้อ 2 วงเป็นแหวนคู่ยังผ่อนไม่ได้เลย
อ้าวเหรอ
ผ่อนได้ยังอ๋อ
ยัง
ยัง อ่ะ 5,000 ป่ะ
เนี่ย
5,600อ่ะ
แล้วพออยู่กับนิ้วอ่ะ
รู้สึกว่าตอนนี้ซื้อครบ 3,500 บาทน่าจะมีโปรโมชั่นหลังไมค์คุณผู้ชมสอบถามได้ถึงหลังไมค์สำหรับเสือนะคะคุณผู้ชมมีความหมายดีๆว่าแหวนดีไซน์หัวเสือ นะคะดวงตาประดับด้วยทับทิมแบบนี้ เหมาะกับท่านที่เป็นเจ้าของกิจการท่านที่เป็นหัวหน้างานท่านที่ต้องทำงานแบบคุมคนเยอะๆคือเสือเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของคนทรงอำนาจนะ
ใครอยากให้ลูกน้องเชื่อฟังใครอยากมีอำนาจเวลาไปต่อรองงานกับลูกค้า
เนาะ
เนี่ยแหละเขาให้ใส่ไว้
จะได้เขาจะได้เกรงใจเรา
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะว่าเสือเนี่ยคุณผู้ชมสัญลักษณ์รูปเสือนะคะหรือว่าเครื่องประดับรูปเสือเนี่ยช่วยส่งเสริมความกล้าหาญและความแข็งแกร่งมอบความเป็นผู้นำนะคะแล้วก็ยังช่วยเสริมอำนาจบารมีและยังช่วยเสริมด้านดีเกี่ยวกับดวงด้านการเงินต่อให้เป็นสัตว์ที่ดุร้ายก็จริงนะแต่ว่าจะทำให้คนอื่นรู้สึกเกรงใจ ช่วยส่งเสริมให้ธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จและราบรื่นหล่อตัวเรือนยากแค่ไหนคะพี่
ก่อนจะเป็นตัวเรือนตอนที่แกะพิมพ์
แค่วาดก่อน
แค่วาดก่อนแก้หลายรอบมากกว่าจะได้ตาเสือกว่าจะได้ตัวแบบว่าเชฟที่แบบเสือต้องไม่แบนอะ
อ่ะคุณผู้ชม
เสือต้องไม่แบนแล้วต้องเสมือนจริงแต่ต้องไม่ดุ ต้องใส่เป็นแฟชั่นจิวเวลรี่ได้
ดู high-end แล้วจ่าย 3,000 มีทอนนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ไซส์57
คือ
กับ 59 ลดลงเรื่อยๆแล้วนะคะคุณผู้ชมฝากไว้สวยมากเหมือนกับทับทิมล้อมเพชรเลย item ต่อมา match เข้าคู่กันต่างหูเงิน 925 นะคะชุบเคลือบ anti-tarnish มาเป็นดีไซน์รูปเสือเหมือนกัน
ได้เสือ2ตัว
อ่ะพี่นุ่นเล่าให้ฟังนิดนึงการทำงานเป็นยังไงบ้างคะความยากของงาน Jewelry Animal
มันจริงๆ Jewelry Animal อ่ะเราจะเอามาขายราคาเนี้ยในวันนี้ไม่ได้เลยราคานี้เพราะว่าด้วยตัวการแรงงานค่าฝีมือแรงงานค่อนข้างสูงทำงานค่อนข้างยาก
ค่ะ ค่าแรงแพง ค่าแรงแพง
ใช่แล้วเนื้อเงินเยอะคือ Jewelry Animal อ่ะมันจะมีส่วนเว้าส่วน curve เราต้องใช้เนื้อเงินเยอะมาก
ถูก
ถ้าสมมุติเราทำเป็น stud ธรรมดาเนื้อเงินไม่เยอะหรอกแต่เพราะ
จะมาเสือหน้าแบนๆก็เหมือนเสือการ์ตูนก็ไม่ได้ดูไม่แพงไม่รักชู
ไม่ ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราทำแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องมานั่งหาทับทิมอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมสิ่งที่คุณผู้ชมได้ไปในวันนี้มันเป็นราคาณวันที่ทองอ่ะ 40,000 และเราอ่ะดีลกันตั้งแต่ตอนนั้นแต่วันนี้ทอง 50,000 กว่าแล้วคุณผู้ชมมันเป็น โอกาสของคุณผู้ชมแล้วเพราะว่าด้วยการเก็บรายละเอียดด้วยค่าแรงฝีมือ
ค่ะ
สมมุติคุณผู้ชมอยากได้เสือแบบนี้มีแต่แบรนด์ high-end เท่านั้นที่ขาย
แล้วขายทีก็หลักหมื่น
ข้างนอก ข้างนอกไม่มีขายอยู่แล้วถูกไหมคะ งาน Animal Print
ที่พี่นุ่นไปดูมีเขามีพลอยไหมพี่
เขาไม่มีพลอยแต่เขาเป็น brass ชุบ ราคา 20,000ไม่ใช่เงินแท้
ก็คือไม่ใช่เนื้อเงินแท้
คือ costume jewelry หรือแบรนด์เวลาขายอะส่วนใหญ่จะเป็น brass ชุบอยู่แล้วเป็นทองเหลืองชุบ
ค่ะ
ขอโทษทีใช้ภาษาไทยดีกว่า ทองเหลืองชุบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเอาไปชุบแล้วลงดำแต่ของเราอะ เอาแค่เนื้อเงินจริง ๆ เลย ไม่ต้องไปชุบ เพราะของเราใช้เนื้อเงินจริง
ค่ะ
ๆ ไม่ต้องชุบสีเงิน
นี่เหมือนได้แหวนสองวงนะ
ใช่ค่ะ แล้วพอมันเป็นเซ็ตน่ารักมาก
คุณผู้ชมดู
น่ารักมาก ใครที่ได้แหวนไปแล้ว แล้วกำลังเลงต่างหูนะคะ อย่าพลาดเพราะว่าโอกาสณราคาแบบเนี้ยจะไม่มีมาอีก เพราะว่า อันเนี้ยนุ่นไม่แน่ใจว่าเหลือกี่คู่ แต่เรามีของไม่มากหลักหน่วย
ตอนนี้นะคะรู้สึกว่าจะเหลือแค่ประมาณ5คู่สุดท้าย
ใช่
3,200 บาทแหวน 2,800 บาทหัวเสือถ้าเป็นต่างหูเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเหมือนหัวแหวน2วง
ค่ะ
จริงๆเราต้องขายในราคาอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่า
ใช
ซึ่งเป็นราคาที่ผิดปกติมากแล้ว
่
แต่วันนี้เราขายแค่ 3,200 บาทเท่านั้นนะคะไซส์ขนาดหน้าเสือเท่ากันและพี่นุ่นคิดถูกมากๆเลยตรงที่ว่าเราเอาทับทิมมาประดับตาเสือ
ใช่ค่ะ ใช่
เสริมความแบบ
มงคลไง
อลังการอะโดดเด่น
คือ คุณผู้ชมจริง ๆ เราไม่ให้ทับทิมก็ได้ ถ้าเราจะขาย 3,000 กว่าหรือแหวน
เราให้พลอยโกเมนก็ได้แดงเหมือนกัน
ใช่ แหวนเองก็แค่ 2,800 ไม่ถึง 3,000 อ่ะ คุณผู้ชมซื้อเสื้อตัวหนึ่งก็หมดแล้วอ่ะแต่คุณผู้ชมเสื้อใส่2ครั้ง3ครั้งคุณผู้ชมก็ต้องบริจาค
จริง <laughs> ค่ะ
แต่แหวนนะคุณผู้ชมเก็บเป็นสมบัติได้เลยเพราะเป็นเงินแท้
อันนี้
มีแต่ราคาจะขึ้นไปตามทอง
ดูตาทับทิมนี่เนื้อแก้ว
ใช
นะคะมี่ การบิวเกรนสันดั้งนะคะหนวดของเสือและปาก
ครบเก็บรายละเอียดยิลายหนวดให้ด้วย
โอ้ยี่ลายหนวดมาปากทุกอย่างครบ่เลยนะคะแล้วก็ดูความนูนคุณผู้ชมคืองานแอนิมอลอ่ะพี่เขาเรียกว่าส่วนเว้าส่วนโค้งเยอะจริงๆ
ครบ ใช ใช่ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้มันเป็นโอกาสของคุณผู้ชม อย่างที่นุ่นบอกว่าทอง 50,000 จะไม่มีกลับมาราคา 3,000 กว่าบาทแล้ว ในตลาดข้างนอกงานแอนิม
40,000อาจจะมีโอกาสนะหมายถึงว่า
ไม่มี
40,000 ปลายๆนะไม่ได้ 40,000 ต้นๆ
ใช่ แล้วงานตลาดข้างนอก ถ้าใครชอบงาน Animal Print หรือใครที่ชอบใส่เครื่อง
ทุกอย่างครบครันเป็นปางยืน
ปางยืน
ใครที่แบบเขาเรียกว่าเป็นสายมูอยู่แล้วแต่อยากใส่แบบสายมูให้ดูเป็นงานจิวเวลรี่อ่ะแนะนำ item นี้เลยน้องนางแบบใส่มาคู่กับสร้อยคอ
สวยมาก
ด้านบนใส่สร้อยคอที่ชุบทองคำ 24K ราคา 1,890 นะคะรหัส
ค่ะ
140611 ส่วนเส้นด้านล่างที่ห้อยกับจี้โอมพระพิฆเนศอยู่
เป็นเงิน
จะเป็นเส้นที่ งานเงินแท้เหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้ชุบยังไงคะพี่สีเหมือนแพลตินัม
เงินแท้ชุบเงินแท้แล้วชุบกันหมองอีกทีหนึ่งจะได้สีขาวสวยแบบเนี้ยเหมือนแพลทินัมทีนี้ถ้าคุณผู้ชมบอกอ่ะเดี๋ยวเอาไปใส่แล้วเหงื่อพี่ออกแล้วมันจะไม่ขาวก็เอาผ้าเช็ดเครื่องประดับไปทำความสะอาดไปชุบเอง
ค่ะ และเป็นลายเกลียวที่คุณไม่ต้องจัดเลยว่าสร้อยจะบิดจะหักคือเหมือนสไตล์งานอิตาลี
ไม่มีไม่มีใช่ค่ะมันจะบิดเกลียวในตัวธรรมชาติ
อุ้ยพี่ถ้าเกิดว่าเป็นสร้อยแล้วเป็นงานทอง 18K อิตาลีเส้นนี้ประมาณเท่าไหร่อะหนาขนาดนี้
70,000
70,000 เอา
70,000
7,000ไม่มีแล้ว
ไม่มีฤดูนี้ทอง50,000แล้ว
70,000 รุ่นนี้ 70,000 อยู่แล้วคุณผู้ชมขาเป็นสร้อยลายเกลียวเส้นใหญ่นะคะทองคำเหมือนทองบาท
ใช่ ค่ะ
และเส้นด้านล่างเนี่ยเมเปิลความรู้สึกว่าเหมือนแบบเหมือนทองขาวอะ
ใช
แล้วใส่กับองค์พ่อพิฆเนศนะคะที่เป็นสัญลักษณ์โอมยิ่งขึ้นเลย
่ คือสร้อยอ่ะคุณผู้ชมในฤดูกาลนี้สร้อยราคาหลักพันแล้วใหญ่เหมือนเชือกแบบเนี้ย หายากมากนะ
แล้วนี่เราไม่ได้เชื่อมติดนะคะองค์พ่อพิฆเนศเราคือหล่อตัวเรือนมา
ทั้งชิ้นเลย
แกะมาเป็นแบบนี้เลยคือ perfect เลย360องศาสวยมาก
ทั้งชิ้นเลย น้องนางแบบใส่สร้อยเส้นใหญ่เหมือนเชือกเลยอ่ะ
เดี๋ยวเมเปิลติดเป็นเข็มกลัดดีกว่า
ใช
นะคะทีมงานติดให้เมเปิลหน่อยสัญลักษณ์โอมนะคะถือว่าเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวขององค์พระพิฆเนศ
่ ค่ะ
มีความศักดิ์สิทธิ์และทรงพลังมากๆสัญลักษณ์โอมนะคะเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นสิริมงคลและความสำเร็จอีกทั้งยังช่วยขจัดอุปสรรคต่างๆให้หมดไปอย่างเวลาเราจะบูชาองค์พระพิฆเนศโอมศรีคเนสายะนมหานะคะคุณผู้ชมเราจะท่องบทนี้จะมีโอมนำหน้าตลอด
ค่ะ
การบูชาองค์พระพิฆเนศนะคะมีความเชื่อว่าหากท่านขอพรใดๆให้ประสบความสำเร็จสมหวังดังปรารถนา
น้องนางแบบเนี่ย ค่ะ
ท่านเป็นเทพเจ้าแห่งจักรวาลสามารถขอพรได้ทั้งเรื่องการเรียนการงานการเงินหรือความรักและท่านช่วยขจัดปัดเป่าอุปสรรคและแก้ไขปัญหาต่างๆที่แก้แบบหลายรอบไหมเนี่ย
หลายรอบกว่ามันจะลงตัวเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแบบอันเนี้ยออกมาต้องสวยอะองค์พ่อต้องครบอุดมสมบูรณ์ครบ
อ๋อไม่ต้องไม่ผอมต้องคือ
มีตีจักรครบต้องอุดมสมบูรณ์อะต้องมีตีจักรต้องมีแล้วโอมคือจะทำยังไงให้เป็นแฟชั่น ทำยังไงให้มันเป็นขั้วจี้ให้เป็นแฟชั่นให้เป็นเข็มกลัดในตัว
ให้เป็นสายมูที่ดูแบบไม่น่ากลัวแล้วแบบ
ดูไปงานได้
หรูหรา
ดูไปงานได้หยิบจับไปงานได้แล้ว
คุณผู้ชมถ้าเป็นจี้หรือเข็มกลัดองค์พระพิฆเนศนะคะที่ห้อยอยู่รหัสจะเป็น 139980 จากราคาเต็ม 6,000 บาทราคาพิเศษช่วงนี้ 3,590 บาทใช้ส่วนลดได้แล้ว5
ค่ะ
ชิ้นสุดท้ายใส่เป็นจี้เหมือนน้องนางแบบหรือติดเข็มกลัดเหมือนเมเปิลก็ยังได้ ทีมงานบอกว่าอยากมาดูสร้อยคอลายเกลียวเป็นยังไงบ้างคะพี่เส้นนี้มาดูสีขาวกันก่อน
สร้อยคอ เหมือนเชือกไหมใหญ่มาก
ใหญ่เลยพี่
คือคุณผู้ชมปกติแล้วอะถ้าเราซื้อสร้อยพันกว่าบาทเราจะได้หนวดกุ้งเล็กๆซูมไม่ถ่ายรูปไม่เห็น
โอ้โหพี่หายใจแรงก็กลัวแล้วนะ
ถ่ายรูปไม่เห็นนะ
หายใจแรงก็กลัวละกลัวขาด
นั่นก็กลัวขาด แต่เส้นเนี้ยคุณผู้ชมใครที่ชอบใส่งานสร้อยคอแบบว่าเด่นๆหนึ่งชิ้นหรือใส่รับน้ำหนักเยอะๆอย่างตัวโอ
เส้นนี้คุณผู้ชมขาเหมือน high-end brand สไตล์แบบข้อต่อนี่มาเป็นแบบว่า ข้อต่อขยับได้ทุกข้อนะจ๊ะ
ทุกข้อ
ไม่มีมาแข็งทื่อนะคะไม่ได้มาหล่อแบบทีเดียวนี่คือข้อต่อข้อ
ทีเนี้ย เส้นเนี้ยความยาว18เซนคุณผู้ชมนุ่นใส่ได้พอดีเมเปิลก็ใส่ได้ทีเนี้ยถ้าเกิดแม่ๆท่านไหนบอกว่าอยากได้19เซนหรือ20เซนเนี่ยแจ้งน้อง call center เดี๋ยวน้องจะแจ้งราคาส่วนต่างของน้ำหนักเนื้อเงินที่เพิ่มขึ้นแต่นุ่นจะไม่คิดค่าแรงแต่คิดค่าน้ำหนักเนื้อเงินที่เพิ่มขึ้นเท่านั้น
สมมุติว่าลูกค้าอยากได้20เซน19เซนก็แล้วแต่
ด้วยความที่เราเป็นโรงงานเราอยากทำให้
เราจะคิดแค่ค่าเนื้อเงินแต่ไม่คิดค่าแรงเพิ่ม
ใช่ค่ะ
นะคะอันนี้แจ้งไว้ก่อน 5,500 บาทเส้นนี้ขายดีตั้งแต่เมื่อคืนแล้วผู้ชายผู้หญิงใส่ได้
ใส่ได้
นะคะผู้ชายสมัยนี้นะก็แต่งตัวเก่งกว่าเราอีกคุณผู้ชม
ทีเนี้ย เส้นเนี้ยคุณผู้ชมเอาไปใส่คู่กับนาฬิกาหลายคนชอบใส่แบบสร้อยข้อมือคู่กับนาฬิกา
ดูความหนาของเนื้อเงิน
<laughs> 3 เซ3 มิล
หนามาก
วันที่ทอง 50,000 เราขายเนื้อเงินแน่นๆสร้อยข้อมือไม่ถึง 8,000 คุณผู้ชมในช่องแอบดูหลายโชว์แล้วสร้อยข้อมือหนาแบบเนี้ย ที่เป็นเงินแท้นะหนาแบบนี้นะ 8,000 อัพ
ปกติสร้อยข้อมือยังไงก็ต้องแบบว่าคอลเลกชันใหม่อ่ะก็ต้องประมาณเกือบเกือบหมื่นแต่อันนี้เรามา
7-8 พัน อัน
5,500 เท่ากับเหมือนขายแหวน
เหมือน ใช่
เหมือนขายแหวน
แต่อันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่นะคุณผู้ชมแล้วเป็นดีไซน์อมตะซึ่งเป็นดีไซน์ที่ใส่ได้ตลอดกาล
นี่ดูตัวล็อก
ใส่ได้กับทุกชุดแม็กก็ใส่5 เม็ด
ยังทำดีไซน์
มีแม็ก5เม็ดให้ด้วยล็อก
ยังฝัง marcasite ด้วย นะคะคุณผู้ชมมีการทำลายด้วยนะดูตัวล็อกนะแล้ว marcasite เนี่ยพอเจียระไนมาคุณผู้ชมเขาจะมีความแวววาวระยิบระยับราวกับ black diamond เหมือนคุณใส่สร้อยเพชร
ใช่ แล้วเป็นสร้อยที่คุณผู้ชมเอาไปใส่กับสร้อยข้อมืออื่นๆหลายๆคนตอนนี้ชอบใส่แบบว่าหนาๆใส่กับหลายๆเส้นสร้อยข้อมือหลายๆเส้นเอาไปใส่ได้เลยเพราะว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยมันเป็นดีไซน์ที่แบบเรียบโก้อะ
คือจะเหมือนโซ่ก็ไม่ใช่โซ่
ง่ายๆเปิ้ลดูกับอ่ะกล้องซูมให้เห็นสร้อยที่เมเปิ้ลใส่สีทองหน่อยได้ไหมคะ
สีทองอ่ะสีทอง 1,890ชุบ 24K ตัวเรือนเงินแท้ 925เหมือนกัน
อ่ะกับข้อมือ ขนาดกับทองยังได้เลยอะดู
อันนี้ได้
ด้วยลายข้อมืออะค่ะเหมือนงานเพชรที่เปิ้ลบอก
ค่ะ
พอเอามาใส่กับสร้อยทองยังได้เลยอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมนึกไม่ออกกลัวว่าจะเอาไป match ยากให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเปิ้ลน่ะใส่กับสร้อยทองที่แบบแต่งตัวยากอ่ะยังใส่แล้วสวย
สร้อยเงินเหลือเส้นเดียวเอาใกล้โซเอาแล้ว สร้อยเงินที่บอกเหมือนทองคำขาวนะคะความยาวสูงสุด45เซนรหัสจะเป็น140610นะคะ 1,690 บาทต้องแย่งชิงแล้วสีทอง7เส้นนะคะสร้อยข้อมือตอนนี้คุณผู้ชมค่ะไม่แน่ใจ5เส้นสุดท้าย คืออย่างที่บอกไปว่าบางทีโอเคเลย ถ้าเกิดว่า high-end brand หรือคุณผู้ชมเข้าเคาน์เตอร์ไปเนี่ยเขาขายความเป็นแบรนด์ก็ไม่ผิด
ไม่ผิด
นะคะราคา 20,000 30,000 แต่วันนี้เราได้พลอยแท้แล้วได้เงินแท้
แต่คุณไม่ได้เงินแท้ เงินแท้
เราได้พลอยแท้ด้วย
ใช่ได้ชวาสกี้ใช
400 กว่าเม็ดแต่พี่คิดดู400กว่าเม็ดพี่ขาย
่
5,500 พี่ ลืมคิดค่าแรงหรือเปล่า
วันที่เราขายวันที่เราดิวอันเนี้ยกันอะทอง40,000แต่วันเนี้ยทอง50,000กว่า
ค่ะ
เราก็เลยแบบขึ้นราคาก็ไม่ทันแล้วไงแต่จะบอกว่าคุณผู้ชมเป็นโอกาสของคุณผู้ชมแล้ว ว่าจะจองทันหรือเปล่าเพราะว่ามีหลักหน่วย
เนื้อ คือเนื้อเงินเนี่ยราคาจะสูงขึ้นตามเนื้อทองไปประมาณเท่าไหร่คะถ้าเป็นสัดส่วนพี่นุ่น
ขึ้นเยอะกว่า
เหรอ
ทองขึ้นเท่าไหร่เงินขึ้นเยอะกว่า
เอาจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เราบอกสัดส่วนไม่ได้ไม่
นึกว่ากลไกในเรื่องของการเนื้อเงินกับทองก็คือขึ้นบวกไป
น้องนางแบบขาวนะคุณผู้ชมดูน้องนางแบบขาวอยู่แล้วนะพอใส่สร้อยข้อมือขาวขึ้นไปอีก คือน้องผิวเนียนขาวอยู่แล้วคุณผู้ชมแล้วใส่สร้อยข้อมือแบบจะขับผิวขึ้นไปอีกอะค่ะ
อ่ะจริงใส่สร้อยข้อมือสวยมากแล้วไม่ว่าคุณจะพลิกข้อมืออิริยาบถแบบไหนคุณจะเห็นมากาไซสร้อยเงินโซเอาแล้ว คุณผู้ชมกำลังจะโชว์อยู่ในมือเมเปิลกำลังจะโชว์อยู่เลย
ถามจริง อ่ะ
พี่นุ่นกำลังจะโชว์อยู่เลยแต่เขาบอกโซเอาแล้วนะคะขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะสีทองเหลือกี่เส้นคะ สีทองเหลือกี่เส้นแต่ว่าเส้นนี้เนี่ยใส่มาพี่นุ่นจริงๆแล้วเส้นเดียวก็จบเลยนะทองเหลือ5ค่ะสร้อยทองเหลือ5เงินโซเอาแล้วกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะสร้อยข้อมือเส้นนี้คุ้มค่ายังไงบ้างแล้วความสวมใส่ได้ตลอดกาลเป็นยังไงบ้างคะ
ยังไม่ต้องรวมชวาลอฟกี้นะเอาเฉพาะเนื้อเงินน่ะคุ้มค่าที่เนื้อเงินแล้ว
ค่ะ
คุ้มค่าที่เนื้อเงินแล้ว
เนื้อเงินแท้ สวาคริสตัล
สวา
อันนี้ไม่ใช่คริสตัลคุณผู้ชมค่ะจะเป็นในเรื่องของมาคาไซพลอยแท้ที่ใช้สมัยพระนางเจ้าวิกตอเรีย
ค่ะ ค่ะ
นะคะที่เจียระไนโดยสวารอฟสกี้
คือเอาง่ายๆว่าสร้อยข้อมือเส้นนี้จะเหมือนนาฬิกาหนึ่งเรือนอะแต่คุณผู้ชมมันเต็มไปด้วยเงินแท้ทั้งเส้นแม้แต่ข้อต่อแม้แต่สปริงล็อกก็เป็นเงินแท้แล้วเป็นสปริงล็อกงานเพชรไม่ใช่เป็นสปริงล็อกงานมือที่เป็นแบบเขาเรียกอะไรก้ามปูอันนี้เป็นสปริงล็อกงานเพชรนะคะ
ถูกต้องนะคะคุณผู้ชม 021234999 นะคะ 5,500 บาทอันนี้เขาบอกว่าสร้อยข้อมือเนี่ยกำลังมาแรงผู้ชายผู้หญิงสามารถใส่ได้ฝามาคาไซ407 เม็ดฟังไม่ผิดนะคะคุณผู้ชมราคาดีมากเปล่งประกายราวกับสร้อยเพชรมาคาไซเป็นพลอยที่มีความเงาวาวเล่นแสงไฟได้อย่างระยิบระยับแบบสุภาพเรียบร้อย
เดี๋ยวต้องเอากลับไป
นิยมนำมาทำเป็นเครื่องประดับตั้งแต่สมัยยุคพระนางเจ้าวิกตอเรีย
ซ่อมที่โรง ใส่แค่ 2ตัวก่อนบอก
ปัจจุบันยังคงนิยมอยู่ เป็นพลอยที่ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางใส่แล้วเหมือน Black Diamond เลยนะคะความเปล่งประกาย4เส้นสุดท้ายแล้วนะคะคุณผู้ชม item ต่อมาค่ะเรามาดูนกยูงกันบ้างราคาสินค้า 140176 จากราคาเต็มนะคะคุณผู้ชมอยู่ที่ 6,000 บาทราคาพิเศษช่วงนี้ 3,900 บาทอะไรกันพี่ เสือ 2,800 นกยูงมา 3,900 เกาะกิ่งไม้มาอย่างดีเลย
ใช่ ค่ะ
perfect
ใส่ไม่ได้แล้วเข็มมันไว
นะคะอ่ะคุณผู้ชมใส่เป็นสร้อยคอให้ดูก็ได้ใส่เป็นจี้ก็ได้ พี่นุ่นใส่อะไรมาพี่นุ่นใส่เป็นเข็มกลัด น้องนางแบบใส่เป็นเข็มกลัด
น้องนางแบบใส่เป็น turquoise นะคะคุณผู้ชมของนุ่นเนี่ยจะใส่เป็น shell นะคะ
เป็น shell
เป็น MOP ไหมของนุ่นเป็นเปลือกมุกนะคะ shell pearl
เป็นมุกไข่มุก shell pearl น้องนางแบบใส่เป็น turquoise synthetic นะคะส่วนเมเปิลที่อยู่ในมือเมเปิลนะคะคุณผู้ชมอันนี้ใส่มาเป็นจี้อ่ะเข้ามือก็ได้นะสามคนก็ได้
turquoise ชิ้นใหญ่นะคุณผู้ชมฝ่ามือ
ส่วนเมเปิลเนี่ยเป็น Mother of Pearl
ใช่ ค่ะ
นะคะเป็นเปลือกหอยมุกที่มีความเหลือบเล่นแสงไฟนะคะจะมีให้เลือก3สี ตอนนี้ทีมงานอัปเดตนิดนึงได้ไหมคะถ้าตอนนี้ในระบบของพี่เนี่ย shell pearl ที่อยู่ในมือพี่มีแค่2 ชิ้น
2 ชิ้น
turquoise synthetic ของน้องนางแบบเนี่ยจะมีอยู่5ไม่รู้ว่า ชิ้นไหนออกไป
ค่ะ
ส่วน shell pearl ตอนนี้เหลือ1อ้าว shell pearl ที่เหลืออย่างละ5 shell pearl ที่อยู่ในมือเมเปิลมีแค่1ชิ้นไม่เพิ่มของแล้ว
ไม่เพิ่มนะคะ
การทำงานยากขนาดไหนเพราะว่าความสมจริงของนกยูงมีหงอนกิ่งไม้พี่ยังทำสมจริงเลยอะ
การทำงานยากทุกขั้นตอน
ดูขนก่อน
ตั้งแต่
ดูลายขนก่อน
ใช่ตั้งแต่ลายขนตั้งแต่ตัวหงอนตั้งแต่ตัวกิ่งไม้ยากหมดเลยเพราะว่าตัวกิ่งไม้เนี่ยเราพยายามทำให้เสมือนกิ่งไม้จริงแล้วอยากให้เห็นที่น้องเมเปิลไอ้นี่อยู่ กล้องซูมเมเปิลหรือจะซูมที่นู่น
อันนี้ Mother of Pearl
ก็ได้เดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่า ตัวมุกอะค่ะเราสอดจากด้านหลังฝังขึ้นมาด้านหน้า
พี่ 3,900 จริงเหรอใหญ่ขนาดนี้
จริง เราสอดจาก
ดูฝ่ามือเมเปิลนะคะคุณผู้ชมความยาวเนี่ย78มิลเกือบ8เซน
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะดูนะอันนี้นะจี้นะ 3,900 นะคะตานกยูงเนี่ยประดับด้วยทับทิมรูบี้แท้นะคะกลม3มิล1เม็ด
ค่ะ
marcasite นะคะ206เม็ด แล้วดูขน ดูลำตัวดูขนก่อน
สวยหมดทุกมิติ ทุกมิติจริงๆ
ยากความยากเป็นยังไงบ้างคะความสมจริงปากหงอน
ความยากคือ
ขนลำตัว
ทำยังไงให้อ่อนช้อยปานีต
อ๋อ
ทำยังไงให้มันสมจริงเหมือนเป็นนกยุงมาเกาะเราจริงๆอ่ะแล้วงาน Animal Print คุณผู้ชมนะวันนี้ราคา
ค่ะ
3,900 ไม่มีหรอกไม่มี
ตาทับทิมแท้ด้วยดูเหลือบ Mother of Pearl นะคะสีเข้มสวยคุณผู้ชมขา
ใช่คุณผู้ชม คืองานเนี้ยมันจะเป็นงานที่แบบเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นงานเฉพาะอ่ะมันเป็นงานที่
งานเหมือนงานสั่งทำ
งานสั่งทำ
เนี่ยดูขนเห็นไหม
ค่ะ
มีการไล่ระดับขนนะคะมีสั้นมียาวมีความพลิ้วกิ่งไม้ก็ทำแกะลายมาสมจริง
ค่ะ อ๋อ
เท้าของนกยุงก็สมจริงหางก็ยังมีความพลิ้วไหวใส่เป็นจี้ได้ไม่พอ ติดเป็นเข็มกลัดได้อีก
เป็นเข็มกลัดได้ด้วยแล้วแต่คุณผู้ชมชอบนะคะ
ค่ะ
ทีเนี้ยคุณผู้ชม ชิ้นเนี้ยมันจะเป็นชิ้นที่ค่อนข้างใหญ่ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวเลยว่าใส่แล้วจะจมไหม มันเป็นงานชิ้นใหญ่ใส่แล้วเนี่ยเกาะอยู่แน่นอน
อ่ะตอนนี้เมเปิลขอโชว์เสือที่แหวนใส่อยู่นะคะ 2,800 บาท ส่วนชิ้นนี้น้องนางแบบใส่เมื่อสักครู่นี้เป็นเข็มกลัดนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็น turquoise synthetic
ค่ะ
สวยมากแล้วแต่ความชอบนะคะ ระหว่าง Mother of Pearl หรือว่าคุณผู้ชมนะคะจะชอบเป็น turquoise synthetic
Synthetic
แต่ Mother of Pearl เนี่ยเราก็จะมีแค่ 1 ชิ้นพร้อมรับ
เรียงกันเลย3สี
วางเรียง 3 สี
คุณผู้ชมชอบสีไหนแล้วบนมือเมเปิลเป็นสี shell
ฝั่งนี้นะคะจะเป็นไข่มุก shell pearl
Mother of Pearl
มี Mother of Pearl อยู่ในมือเมเปิล
อันนี้ shell pearl อันนี้ Mother of Pearl อันนี้เป็น turquoise
อ่ะเหรอ อ่ะโอเคพี่นุ่น
เอามา เรียงเลยคุณผู้ชมชอบสีไหน
แต่ตาเดี๋ยวจะประดับด้วยทับทิมหมดเลย
Mother of Pearl อะค่ะคุณผู้ชมจะเป็นสีขาวแต่แต่ละคนได้จะสีไม่เหมือนกันเพราะธรรมชาติรังสรรค์
ช็อต feel มากพี่นุ่นเอาเรียงใหม่นิดนึงเรียงนิดนึงค่ะ
คุณผู้ชมดูลุกจี้นะว่าใส่ออกมาแล้วจะสวยแค่ไหนดูน้องนางแบบ
อ่ะคุณผู้ชมใส่กับจี้โอม
ดูใส่จี้โอม
จริงๆแล้วสร้อยคอเส้นนี้นะสามารถใส่กับนกยูงได้
สวยมากคุณผู้ชม ได้
ใส่กับจี้โอมที่มีองค์พระพิฆเนศได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
สร้อยคอราคา 4,390 บาทนะคะตัวเรือนเป็นงานเงินแท้ 925 เคลือบ anti-tarnish มาให้ shell pearl sold out แล้วพี่หนูต้องเก็บก่อน
อ้าวจริงเหรอ
นี่ จริงๆโซเอาแล้ว
นี่พูดเรื่องจริงป่ะ
เราโซเอาไป2 item แล้วนะ สร้อยคอที่บอกว่าเป็นเหมือนทองขาว
อ๋อเหรอ
1,690 sold out
ค่ะ
shell pearl sold out แล้วเหมือนกันก็เหลือ2สี turquoise synthetic นะคะกับมุกที่เป็นมุก
ใช่
shell pearl
ค่ะ
นะคะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมโอมเนี่ยมีหลักหน่วยนะแล้วพอเราเอามาจับกับสร้อยเขาเรียกอะไรอ่ะสร้อยคอประดับทับทิมของเราเข้ากันได้ดีแล้วสวยมากคือใส่เป็นเครื่องประดับไม่ดูเป็นโอมอ่ะใส่แล้วดูแบบว่าเป็นเครื่องประดับคลาสสิกชิ้นหนึ่งอ่ะที่
คือ เรามีการทำดีไซน์ให้ดูแบบมีความหรูหราไม่ได้แบบอูมูม
ใช่ ไมู่
แบบ
อยากให้เป็นดีไซน์ที่แบบใส่ไปงานแล้วแบบเธอแบบมาจากตำหนักไหนอะไรเงี้ย
เธอสายมูขนาดนั้น
ไม่อยากให้เป็นดีไซน์ที่ใส่ไปงานได้ด้วย
ชุดราตรีหรือว่าชุดทำงานได้หมด
น้องนางแบบใส่ออกมาสวยมากอ่ะพร้อมกับสร้อยอันเนี้ยใส่ออกมาแล้วมันเข้ากันมาก
จริงๆ สร้อยนี้ใส่อย่างที่บอกไปเมเปิลลองแล้วว่าสามารถใส่คู่กับ จี้ที่เป็นนกยูงได้ส่วนนกยูงก็สามารถติดเป็นเข็มกลัดได้
ได
จี้โอมก็สามารถติดเป็นเข็มกลัดได้เช่นเดียวกันนะคะจี้โอมเนี่ยราคาอยู่ที่
้
3,590 ใช้ส่วนลดได้แล้ว
อืม
ราคาสินค้า 139980 มาดูสร้อยคอกันบ้างนะคะคุณผู้ชมสร้อยคอเส้นนี้ออกแบบมามีการฝังทับทิมกลมนะคะ5 มิล 2 เม็ดน้ำหนัก 1.72 กะรัตอยู่ด้านบน
ค่ะ
นะคะและทำดีไซน์เป็นดอกคาเมเลีย2ฝั่งเป็นสร้อยคอสไตล์ station
ค่ะ
นะคะกลไกตรงกลางเนี่ยเราสามารถเปิดออกได้
เหมือนที่น้องนางแบบใส่กับจี้โอมเมื่อกี้นะคะเปิดออกได้เลยทีเนี้ยใครที่อยากได้สร้อย
ค่ะ
แต่คุณผู้ชมณวันเนี้ยสร้อยเส้นเนี้ยต้องขายราคา
ในวันนี้
5,500 ในวันที่ทอง 5
ที่ทองขึ้นและเนื้อเงินก็ขึ้น
ใช่แล้ว แต่เรายังคงราคาเดิมอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วมีหลักหน่วย อันเนี้ยหลักหน่วยแล้ว
หลักหน่วยจริงๆ
หลักหน่วยจริงๆเพราะว่าตอนนี้สร้อยเงินอันนั้นน่ะโซเอาไปแล้ว
หลักหน่วยจริงๆยืนยันนั่งยันเลย
เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ชอบงานอลังการขึ้นมานิดนึง พูดง่ายๆคุณผู้ชมเพิ่มเงินอีก 2,000 ได้ทับทิมเพิ่มมา
โอ้ยทับทิมหัวแหวน2วงเลยแหละ5 มิล2 เม็ด
ใช่
นะคะพี่คัดคุณภาพทับทิมยังไงเพราะว่า
ได้ดอกคาเมเลียไปด้วยเห็นไหม
ดอกคาเมเลียที่ซ้อนกันแบบไฮโซมาก
<laughs>
นะคะแล้วคล้องกันไม่ได้เป็นสร้อยคอแบบทำเป็นตะขอก้ามปูตัวล็อกธรรมดานะ คือตะขอก้ามปูด้านหลังเนี่ยเรามีให้
ใช
เส้นให่ ญ่เลยแล้วรับน้ำหนักได้ดีโคตร
ใส่แล้วมันจะไม่เงา
คุณผู้ชมค่ะสร้อยคอทองเหลือ5เส้นนะเส้นนี้ 4,390 เหลือหลักหน่วยขอบพระคุณมากพี่นุ่น
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านขอตัวลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
ค่ะ